ผมชื่อพิพัฒน์นะครับนามสกุลศรีธรรมวงศ์ ผมได้อยู่ในวงการอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยมาก็เป็นเวลาหลายปีนะครับ ก็อยู่ทั้งภาคอุตสาหกรรม ก็อยู่ทั้งงานวิชาการนะครับทำทั้งด้านวิจัยและพัฒนามาด้วย นั้นเนี่ยครั้งนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่จะได้แชร์ประสบการณ์ร่วมกันให้ฟังว่าการนำเทคโนโลยีมาใช้ในอุตสาหกรรมเนี่ยมันเกิดประโยชน์ยังไงนะครับ แล้วทำไมจะต้องมีการลงทุนทางด้านนี้นะครับ ในการออกแบบใน ในยุคก่อนๆนะครับ เราอาจจะต้องออกแบบโดยการสเก็ตนะครับ ภาพลงบน blueprint ถูกไหมครับ หรืออาจจะเป็น freehand sketch อาจจะไปเคาะไปดัดไปทำ hard tooling ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ากว่าที่เราจะได้ผลิตภัณฑ์ต้นแบบเนี่ยมันยากมากนะครับ แล้วสองคือทำงานทุกอย่างเนี่ยบน handmade ซะส่วนใหญ่ เราไม่สามารถที่จะ transform ตัว Data ที่มันเป็น Mat Data เนี่ยมาทำงาน ในเชิงการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ หรือการใช้ Digital Data เนี่ยได้เลย ซึ่งมันก็ทำให้การทำงานเหล่านั้นเนี่ยมันเสียโอกาสเสียเวลาไม่สามารถบริหารจัดการข้อมูลได้ งั้นเนี่ยพอเข้ามาในยุคสมัยใหม่ก็คือว่าเป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ซึ่งใช้ ข้อมูลทาง Digital Data นี่มากขึ้น ตอนนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่เร็วขึ้นก็คือการใช้เลเซอร์สแกน ซึ่งเมื่อเราเลเซอร์เสร็จ เราก็เอาผิวนะครับจากการ กวาดผิวจาก surface ที่ไม่ว่าจะเป็น crown point หรืออะไรก็ตามเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาขึ้นเป็น Surface Data พอหลังจาก Surface Data นะครับก็แก้ Surface ที่เป็น NURBS Data ให้มาเป็น แคด นะครับ พอหลังจากได้ แคด Data แล้วก็มาทำ Tooling นะครับ พอได้ Tooling ปั๊บเราก็สามารถที่จะเอามาทำ Hard Tool นะครับ เราถึงจะได้งานออกมา ซึ่งเราจะเห็นว่า กว่าจะเราจะได้ผลิตภัณฑ์ มัน process เยอะมากนะครับ กว่าจะจบ งั้นเนี่ยเทคโนโลยีสมัยใหม่เมื่อผมเคยคาดหวังไว้เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้อง ข้ามกระโดดข้ามจากการทำสเก็ต มาเป็น แคด Data ได้เลย นะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีมาถึงแล้ว นะครับ ผ่านไป ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยเทคโนโลยีจากการสเก็ตจากไอเดียสเก็ตนี่นะครับมาเป็น แคด Data สามารถทำได้เลยนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่านี่คือคือความสำคัญของเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มาช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยได้เร็วขึ้น นะครับ โจทย์นี้เป็นเรื่องท้าทายนะครับ เพราะว่า มันเกี่ยวพันกับเรื่องการพัฒนาศักยภาพภายในองค์กร สิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจเลยก็คือว่า คือคือเราต้องมองมองตัวเองก่อนนะครับ มองภายในก่อนว่า ศักยภาพที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะไปสนองตอบโจทย์นั้นได้ยังไงนะครับ คือเป็นที่ทราบกันเป็นปกติก็คือว่าเวลารับงานจากลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือรอ อาร์ เอฟ คิว นะครับ คำถาม ถ้าเรามีผู้ผลิตแข่งเราอยู่สักห้ารายนะครับ ก็หมายความว่าลูกค้าก็จะส่ง อาร์ เอฟ คิว ไปให้กับทั้งห้ารายถูกไหมครับ งั้นโอกาสทุกคนก็ต้องมารองานแล้วก็มาแข่งกัน ว่า ใครมีศักยภาพที่จะพัฒนาตรงนี้เนี่ย ได้ช้าหรือเร็วกว่ากันนะครับ ทีนี้ถ้าเรามองย้อนกลับ ถ้าเราสามารถพัฒนาศักยภาพภายในเอง โดยที่เราไม่ได้รอ อาร์ เอฟ คิว นะครับ แต่ว่า เราสามารถที่จะพร้อมที่จะขายสินค้าที่เราทำได้เนี่ยออกไปสู่ตลาด งั้นหมายความว่าลูกค้ามาช้อปปิ้งนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าเอาใครทำอะไรที่ไหนได้ถูกไหมครับ ก็จะเป็นการลดเวลา ทั้งผู้ผลิตและผู้ซื้อถูกไหมครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ ตอนนี้ถามว่าแล้วเราจะไปพัฒนาตรงนั้นได้ยังไง มันเพราะว่าประเด็นหลักๆ แล้วเนี่ย เอ่อมันมีมันต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่างในการให้เกิดขีดความสามารถนะครับ เรื่องแรกก็เหมือนที่เล่าให้ฟังคือหนึ่ง ฮาร์ดแวร์เรามีพร้อมหรือยังนะครับสอง software เรามีอะไรอยู่บ้าง แล้ว software มีขีดความสามารถที่จะตอบโจทย์ที่เราตั้งไว้เนี่ยมากน้อยแค่ไหน สามก็คือ humanware ก็คือการพัฒนาบุคลากร ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำไปพร้อมๆกันทั้งสามอย่างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถามว่าในสามส่วนอะไรคืออุปสรรค ผมเชื่อว่า โดยโดย นักลงทุนเองนะครับ แต่ละคนก็มีวิสัยทัศน์ที่ต่างกันนะครับ การก้าวข้าม อุปสรรคต่างๆ ก็จะมีวิธีการคิดนะครับ วิธีการลงทุน การตัดสินใจในทางเลือกต่างๆ ที่ต่างกันนะครับ นักลงทุนบางบางท่านก็อาจจะมองในเรื่องของความสำเร็จในอนาคตโดยที่มองว่าเทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยนะครับสร้างศักยภาพ แต่บางท่านก็อาจจะมองในแง่ของนักอนุรักษ์คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เป็นลักษณะนักลงทุนที่ค่อนข้างจะ conservative หน่อยๆนะครับ ตอนนี้ถ้าถามว่าถ้าการที่เราจะอยู่ได้ในอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็ต้องมีทั้ง หลายๆวิธีผสมผสานกันนะครับ ตอนนี้ถ้าเรามอง scope ให้มันแคบลง เราก็จะมองว่าปัญหาที่ ที่เราจะแก้เนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าฮาร์ดแวร์เนี่ย ในตลาดทุกคนก็พอจะรู้ใช่ไหมครับว่าเราจะไปหาซื้อได้ที่ไหน ส่วนเรื่องของตัว software นะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านก็ก็เข้าใจ นะครับว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันพร้อมมันพร้อมที่จะรองรับเราอะไรได้บ้างนะครับ เราจะหาเทคโนโลยีเหล่านี้มาจากไหนนะครับ แล้วเทคโนโลยีแบบไหนที่เหมาะสมกับกับหน่วยงานของเรา ส่วนเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งมากๆเลยคือเรื่องอ่า การพัฒนาบุคลากรนะครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่หน่วยงาน ที่ของเราที่กำลังปรับตัวอยู่ก็คือว่าการพัฒนาบุคลากรโดยการคัดเลือกนะครับ บุคลากรที่เข้าจะมามาทำงานกับเราในหน่วยงานเนี่ย เราจะมีการสอบนะครับการทำการทดสอบ ซึ่งเมื่อผ่านขั้นตอนที่หนึ่งก็แน่นอนนะครับเราก็จะรู้ว่าเด็กทำงานให้เราได้หรือไม่ได้ เราก็จะมีเวลา period อีกสี่เดือนในการในการฝึกฝนในการทดลองงานนะครับหลังจากนั้นถ้าน้องเขามีขีดความสามารถเพียงพอเขาก็สามารถที่จะผ่านเกณฑ์ในการเข้ามาทำงานเป็นพนักงานประจำกับเรานะครับซึ่งก็ ขั้นตอนในการพัฒนาบุคลากรตรงนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือการส่งบุคลากรเหล่านี้เนี่ยเข้าไปฝึกอบรมกับบริษัทอย่างอย่างเหมือนยกตัวอย่างอย่าง AppliCAD นะครับใครที่ ต้องมารับผิดชอบการออกแบบโดยการใช้ SolidWorks ก็ต้องไปเข้าไป training เพิ่มเติมองค์ความรู้ต่างๆนะครับจาก ตั้งแต่ขั้น basic การทำ part modeling การทำเข้าเข้า Advanced Course นะครับหรือแม้กระทั่งทำ Sheet Metal Forming หรือ software ทางด้าน Simulation เหล่านี้ก็เป็นแผนที่จำเป็นที่เราจะส่งบุคลากรเข้าไปฝึกอบรม สิ่งหนึ่งที่ ตลอดระยะเวลาที่ เราได้ปรับปรุงกระบวนการต่างๆนะครับได้ลงทุนทางด้าน แคท ให้มันเป็นรูปแบบเต็มระบบเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นว่า เราได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับก็คือหนึ่งการบริการทางด้านการสนับสนุนในการฝึกอบรม นะครับการสนับสนุนในการ อัปเกรด software นะครับในแต่ละปีก็คือว่า ไม่ว่าจะมีอะไรใหม่ๆนะครับมีข่าวสารทางด้าน technical bulletin ต่างๆซึ่งก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ทาง บุคลากรเราจะต้องเรียนรู้และก็ก้าวให้ทันกับการพัฒนาเทคโนโลยีงั้นเนี่ยในแต่ละปีไม่ว่าจะมี solution อะไรใหม่ๆก็ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นที่เราจะต้องเข้าไปเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปฝึกอบรมหรือว่าทาง AppliCAD เข้ามาให้การฝึกอบรมที่ที่ไซต์งานของเราเอง เอ่อสิ่งหนึ่งผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นกระบวนการในการ ออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ซึ่ง ในแวดวงอุตสาหกรรมเราโดยเฉพาะสเกลที่เป็นระดับ เอส เอ็ม อี นะครับ อาจจะไม่มีโอกาสในการเข้าไปร่วมในการดีไซน์ร่วมกับบริษัท โอ อี เอ็ม หรือ Car Maker เอ่อยกเว้นบริษัทที่มีศักยภาพสูงจริงๆก็จะมีโอกาสในการเข้าถึง ในการเข้าไปร่วมทุนนะครับหรือการเข้าไปพัฒนาอะไรบางส่วนซึ่งอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับแท็กติกหรือขึ้นอยู่กับนโยบายในการบริหารนะครับส่วนบริษัทที่เป็น เอส เอ็ม อี ไทยๆนะครับที่อยู่โดยการลงทุนด้วยคนไทยหรืออาจจะมีบางส่วนถือหุ้นอะไรก็ตามเนี่ย การเข้าถึงเทคโนโลยีบางเรื่องเนี่ยมันต้องไปซื้อเทคโนโลยีมาใช่ไหมครับ ก็คือไปซื้อเทคโนโลยีมาก็ต้องมีการจ่ายค่า ที เอ นะฮะ Technical Assistance เนี่ยให้กับเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งก็นอกจากเราจะมีอุปสรรคต้องจ่ายตังในการลงทุนเพิ่มแล้วเนี่ย เราเองก็ยังไม่ได้เรียนรู้นะโอกาสในการเรียนรู้เทคโนโลยีเนี่ยมากนัก เพราะว่าทุกอย่างคือมันเป็นมองในแง่ของ business ไปหมดใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นว่า เอส เอ็ม อี ไทยนะครับ คนที่จะเข้าไปถึงในการมีส่วนร่วมในการพัฒนาจริง ๆ แล้วเนี่ยจะมีน้อย งั้นถ้าเรามองในภาพรวมสมมติว่าเรามียกตัวอย่าง เอส เอ็ม อี ที่มีศักยภาพในในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยสัก สี่ร้อย บริษัท เราจะเห็นว่าคนที่มีความสามารถในการจะอยู่ได้ตรงนี้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่ร้อย ถูกไหมครับ ก็หมายความว่าบริษัทเหล่านั้นต้องต้องมีวิสัยทัศน์ มี mission ที่ชัดเจนใช่ไหมครับว่าจะต้องพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีนี้อย่างไง แล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ คนที่เป็นผู้บริหารระดับสูงหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์ เจ้าของกิจการนะครับ ก็ต้องเป็นคนที่มองโลกนะมีโลกทัศน์ที่กว้าง อาจจะต้องเปลี่ยน paradigm shift บางอย่างที่เคยมีความเชื่อในอดีตนะครับ มุมมองในมองที่ต่างจากอดีตที่เคย ทำแล้วทำอะไรสำเร็จมานะครับ เพราะบางเรื่องในความสำเร็จในอดีตอาจจะไม่ได้ตอบความสำเร็จในอนาคตก็ได้ ซึ่งนี่มันเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่นักลงทุนเหล่านั้นเนี่ยจะต้องปรับตัวให้ให้ทันกับเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ